วันนี้เราจะมาทำบาร์บีคิวปิ้งย่างโดยการใช้อันนี้เลย
น้อง
เตาถ่านแบบใช้ครั้งเดียวปิกนิค grill ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไปได้เลย นี่ราคา ซื้อมาสองยูโรเก้าสิบเก้าประมาณน่าจะประมาณร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะแบบมีถ่านอยู่ข้างใน นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาปิ้งย่างกันกัน
ก็มันดีตรงนี้ไง เนี่ยมันมีที่ปิ้งของเรา
นี่ไง อันนี้มันเป็นเตาแบบ
แล้วที่นี่เราแค่ใส่ถ่าน เนี่ย
ใช้แบบใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งได้เลย
ถ่านเขามี เนี่ย จบเลย อวสานเห็นไหมกิ่ง อืม เนี่ย อวสานเนี่ย เนี่ยเห็นปะ
นี่
อืมเนี่ย
เป็นเตาแบบเตาปิกนิกใช้ครั้งเดียวแล้วก็สามารถทิ้งได้เลย
ครับผม ครับ เนี่ย
นี่เห็นปะแกะไปแล้วมันก็จะมีถ่านอยู่ข้างใน
นี่แหละ อืมฐานข้างใน
นี่เดี๋ยวเราจะมาจุดกัน
เนี่ยนี่แหละนี่นี่เดี๋ยวเราจุดทีหลังเนี่ยนี่เขามีอะไรไตเติ้ลอยู่ข้างในเขาไม่พูดอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีที่สูงด้วยอ่ะ
อะไร
มันมีที่ตั้งสูงนี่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 
อ่ะที่ตั้งสูงยังไงล่ะ
เออที่ตั้งสูงนี่ ไปไปไทย
ใจไกลด้วยเนี่ยระวังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟ
เห็นปะ
ไฟไหม้เนี่ย
เนี่ยเขามีที่ตั้งสูงด้วยน้อง
Alles schön trocken hier, du.
เออ รู้แล้ว
Ja, ja.
เดี๋ยวไฟ
เขาดูแลกันหมดแหละ เนี่ยเห็นไหมเคลียร์เขามีที่ตั้งสูงด้วยนะคะอุ้ยงามขนาดไหนเนี่ย ดูดิ
โอเค เน่ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรพะเยา
อืมอืมเดี๋ยวคลิปเก็บเห็ดเดือนหน้าน้องเดี๋ยวนี้แหละวันที่ฝนตกอ่ะ
มา
เฮ้ยนายกเขาตั้งไฟไว้ตรงนี้ไม่รู้
นี่ อากาศดีต้องกินปิ้งย่าง
มันต้องใส่น้ำมันเปล่าวะอืมขอแป๊บนึงก่อนเขาน่าจะมีอะไรให้เราพิเศษนะเนี่ย
เหรอ
อืมเหมือนไม่มีว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอกระดาษลง
อันนี้
ธรรมดามันจะมีไอ้ตัวพิเศษอยู่ข้างในนั้นเนี่ย
มีแต่ถ่าน เดี๋ยวเราต้องเอากระดาษจุดก่อน แต่ต้องรอไฟติด นี่ตะแกรงก็มีให้ด้วย
อาโซเขามีเชื้อข้างในแล้วน้อง
เหรอ
แค่ติดไฟอย่างเดียวจบอวสานสมบูรณ์แบบ
มีเชื้ออะไรอ่ะ
มีเชื้อเขาในฐานเขามีเชื้อ
อ๋อ มันติดง่ายอยู่เนาะ
อืมติดง่ายแค่เอากระดาษติดหน่อยเดียวเอง
อืม
เออเยอะ
เอาแล้วนั่นแล้ววางไว้บนกล่องมันจะไม่ไหม้เหรอ
ไม่ไม่ค่ะเพราะเขามีไอ้นี่ไงเนาะเขามีไอ้ไอ้กลางนี่ข้างล่าง
ไม่ เนี่ยระวังมันระวังมันไอ้นี่เพราะว่ามันเห็นปะมันจะมันจะร่วงลงปะเนี่ยในนั้น เนี่ยฝั่งเนี้ยมันตกกล่องแล้วเนี่ย
อาส้มทุก
ระหว่างนี้ก็คือรอประมาณยี่สิบนาทีสิบยี่สิบนาที
ประมาณ
เดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ เดี๋ยวรอให้ไฟมันติด
มันไม่หก
เดี๋ยวแม่งล่วงก่อนได้กินนะ
ทำไมมันลุกจังอะนัน
เออนะอย่ายุ่งกับหนูสิ คนปั่นก็ปั่นไปโลด อย่ามายุ่งกับจอยสิเฮ้ยเนี่ยโอเคแล้ว เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยขยับอีกทีหนึ่ง
อืม
คะ
ระหว่างนี้ก็รอไปก่อนให้ถ่านติดไฟ เอาน้ำใส่ข้างล่างเหรอ
ครับผมแล้วก็ไอ้นี่อยู่ข้างบน โอเค
อืม
แล้วทีนี้ก็จะไม่ไหม้กับเราแล้วครับ
อันนี้ก็ราดน้ำเดี๋ยวไฟไหม้
นิด อืมนั่น
แถวนี้ยิ่งมีแต่ป่าแห้งๆ ดูสิ
อืม
มีแต่ทุ่งนา
ใช่ ดูดิจะน่ากินแล้วเนี่ยบัดนี้โอ้ตายฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย คนอะไรฉลาดจังเลยเว้ยงึดไหลได้นี่อืมนี่แหละก็จะไม่ไหม้เราแล้ววะเนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มสูตรเด็ดก็กำลังตำอยู่
รออีกสัก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาย่าง
ก็ยังไม่ไหม้เขายังไม่สุกทานเลยน้อง ต้องให้ฐานมันหายนี่ก่อน
ไม่ไฟมันออกข้างฝั่งนู้นนะที่เป็นรูอะเห็นปะ
อะโซมันไหม้นิดหน่อยเองโอเคแล้วครับ
นี่ เดี๋ยวต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
นี่ หืมนั่นแหละ รอร้อยแป๊บนึง
เฮ้ยมันเริ่มติดไฟแล้วเนี่ยย่างได้แล้วนะ
นั่น เนี่ยไม่ต้องให้มันไหม้ก่อนให้ให้
ย่างได้แล้วนะนั่น อืมนี่ก็เป็นปลาหมึกแล้วก็กุ้ง ดูแล้วก็ใส่ไป เออถ่านมันมั่วจริงๆว่ะ
ไม่ยังไม่หมด เรายังมีเวลาอีกเยอะ คุณนายนี่ก็ตื่นเต้นอะไรก็บ่ฮู้เฮ้ยเขายังไม่ไปถึงโคราชเลยนะเนี่ย ตายถ้าปิ้งเราก็ที่นี่ก็จะยุ่งกันแล้วบัดนี้
นี่ปิ้งได้เต็มเต็ม
อืมกินได้เต็มเต็ม
โอเค
นายวันเสาร์ก็จะอย่างนี้ เราต้องเอาไอ้นี่ออกแล้วทีนี้เราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
น้องได้ยินเสียงนี้ไหมในโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวเราก็ได้ยินเสียงนี้
ได้ยิน
เนี่ยกำลังเดินทางต้องเอาไอ้ไอ้ฐานนี้ออกแล้วเอาไอ้ไอ้ไอ้เหล็กข้างล่างลง
แต่มันไม่ซี่แล้วนะนั่นนั่น
มันไม่ซี่แป๊บนึง
อย่าบอกนะถ่านหมดแล้วอะ
หืม
อย่าบอกนะไฟดับหมดแล้วอะไม่มีควันแล้วนะ <laughs>
แป๊บนึง
ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ คือตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรเลย หลังจากที่ปล่อยไว้นานเกินไปตอนนี้ไฟมันมอด เราก็เลยต้องมาทำ
อืม
ไฟไทยใหม่ ต้องหาไม้ใส่เปล่านั่นนะ
หึ
ต้องไปหาไม้ใส่ป่ะ
หึ
นู่นน่ะ ไม้ฝั่งนู้นไม่มีเหรอ
ไม่เอาหรอก เอาแค่นี้แหละ
น่ะ
อืม
มันจะทานสุกไหมเนี่ย
สุกค่ะ แต่มันยังไม่หมดไงคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ไอ้ขัน
ถ่านมันยังไม่ติดดีอะหรือมันมอดแล้วก็ไม่รู้ ดูลำบากยากเย็น ไม่มันติดแต่ไม้ที่หนูใส่อะ ไอ้ถ่านมันยังไม่ติดเลย ส้มตำแต่ว่าปิ้งย่างเรายังไม่สุกเลยนะ ปิ้งย่างยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย มีเสือด้วย นี่ก็เป็นส้มตำเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ต้องไปหาอะไรมาปิด
ขายที่ไอ
ตอนนี้ย้ายที่มาอยู่กลางนาอีกแก
ฮะ
เพราะว่าตะกี้ข้างบนมันลมแรง
อืม
ตอนนี้ก็ใส่แบบใส่ไม้เข้าไปด้วย ปิกนิก
ปิกนิก
ปิกนิกกลางนา
ส้มตำส้มตำ
ส้มตำก็มี
ส้มไม่ไม่กดน้ำหก
ดูปิกนิกกลางนา
กินกลางนาค่ะ
อืม
กินกลางนานว้าไหนเราที่สุกสุกแล้วอะ
นี่ไงนั่นก็ซวยละ
สวย
นั่นก็ซวยส้มตำ
นี่กิ่งจะสวยปลาหมึกว้าตัวกัดล่าน้ำจิ้มถ้วยใครถ้วยมันเด้อมา
สวยแล้วครับ
มาแบ่งถ้วยมาก่อนถ้วยยายมา
อืม
แต่ของเขาก็มีของเขาเนี่ย
แบ่งให้แล้ว ดูแล้ว
ของหนูอยู่ไหนอะอยู่ข้างบนเหรอ
เนี่ยอยู่เนี่ยกับยายเนี่ยเอาถ้วยมาเดี๋ยวเอาจับปลาหมึกก่อนเนี่ยถ้วย
อะไร นี่นะคะ คือบรรยากาศการปิกนิกกลางทุ่งนาของเรา ไม่รู้ว่ามาทำงานหรือมาปิกนิกเนี่ย
นั่นละจังหวะจังหวะอยู่
อืม
อะนานๆรีวิวซิอร่อยไหมอืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยายไม่เอานะ
อ๋อ
แซ่บแซ่บมากดูสิ
อืม
อันนี้ก็ปิ้งเสร็จแล้ว
อืม
แล้วที่เหลือก็คือกำลังอยู่ในเตานะคะ เดี๋ยวต้องรอต่อแล้ว
สุกไม่สุกเป็นได้กินแล้วแหละเว้ย
สีเนี่ยสุกแล้ว
เออถึงนี่กินแล้วใช่ไหมเขาจะกินดิบเลยเนาะ
เนี่ย
ซาชิมิ
อืม
เนี่ยไข่ทะลักแล้วเนี่ย
ดูเขากำลังปิ้งอะไรไม่กลับไปกับมัน
อืมแบบว่าเฮ้ย
หืมแซ่บเฮ้ย
แซ่บ
เออ อร่อยนะ
เห็นไหมเคลียร์
อืม
ก็บอกเขาแสบแล้วเราก็จะเหลือละ
น้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะ นี่ไข่แบบมีไข่ด้วย แต่อันนี้มันคือปลาหมึกแช่แข็ง ที่นันซื้อมาเป็นปลาหมึกแช่แข็ง
เล็กๆแต่มีความสุข
นี่แล้วก็กลับด้านมัน
เอากุ้งกันเด้อ
อืมเอาเลย
สั่งเอาที่สบายใจ
เออเนี่ย
โอ้ยมันติดอ่ะ
เออเธอไม่เอาหรอกกุ้งอ่ะ
ไม่ชอบ
หอยลากมีแล้วไม้หนึ่ง
มันติด นี่ อ่ะ ไฟเงียบอีกแล้ว
แซ่บ
ชื่นใจ
ภูมิใจไม่ได้กินนานเลยดิแบบเนี้ย
อืมเนาะ
โอ้ยต้อง
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ดูทุ่งแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเนื้อนั่นนันยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเราสุดท้ายก็ได้นะนันแป๊บเดียว
อ่ะ น้ำกระเด็น
โอ้ยคนอีสานแล้วนะเว้ย
ส้มตำเขาก็มี
เดี๋ยวฝรั่งจะคิดไทยลินรวมทำอะไรกัน
ฝรั่งกินอย่างเราไม่เป็นหรอกเนาะ
อ่ะฮ้อนฮ้อนขนาด
เธอเธอต้องมากินเนี่ย นั่งไอ้มันเรากินร้านรินรวมเนี่ยวันจันทร์น่ะมันนั่ง <laughs> ย่างรินรวมนี่ย่างบ้านมันไม่อร่อย
โอ้เละเทะ
ต้องมีหลายคน
อืม
รอรอก่อน
เดี๋ยวฉันจะทำข้าว.